โอเคนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ชมรมนะครับนะฮะอยู่ที่ชมรมแถวบ้านเนาะนะครับ นะวันนี้ก็ ชนะไป หนึ่งนะฮะมาหนึ่งชนะหนึ่งนะครับ ชนะ ยกที่สามนาทีสุดท้ายด้วยครับนะครับผมเป็นพม่าตีพม่าเนาะนะครับเจ้าซิโก้นะครับนะ อ่า ผมมีคงมีคลิปผมถ่ายไว้ด้วยนะครับนะใครอยากดูก็เข้ามาดูฮะสนใจก็ อ่าอยากจะชมหรืออยากจะติดตามเนาะนะครับ ก็ เข้ามาชมได้นะครับนะผมก็จะมามีเวลาก็จะมาเล่นชมรมเรื่อยนะครับนะถ้ามีเวลาก็จะมา เดินมา อ่าใกล้ๆบ้านผมนี่ไม่ไกลครับเอาชมรมใกล้ๆบ้านนะครับ ตีชนะหมื่นพันไปเมื่อกี้นะครับหมื่นพันนะครับ นะ ก็ มันลงอะไรไม่ได้เนาะนะครับลงคลิปลงอะไรไม่ได้ ถ้าอยากจะดูก็ อยากจะดูคลิปหรือดูอะไรหรือก็อยากจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับแบบแบบดำเนินงานแบบ เออเห็นแต่ผมลงคลิปให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ แต่เรื่องไก่เนี่ยตามเสี่ยได้ที่ไหนเผื่ออยากอ่าแบบไปเล่นด้วยนะครับเผื่ออยากอ่าไปตีไก่ด้วยนะครับ หรือว่าอยากไปอุดหนุน อยากมาอุดหนุนสายเลือดที่ผมพัฒนานะครับ ที่ผมตามเก็บมาพัฒนานะครับ ก็ เข้าตามผมในกลุ่มได้นะครับนะ อ่าผมมีกลุ่มให้ติดตามอยู่อ่า ให้ไปยังไงดีนะ กดลิงก์ นะครับกด ผมถ้า TikTok เนี่ยผมก็จะมีอ่า มีลิงก์อยู่อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับนะก็จะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่ม ไปเข้าที่ทาง TikTok ก็ได้ครับง่ายดี นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเฟซก็ได้ครับ นะ ก็ อ่า แชทมาเออนะครับพิมพ์ไปเสี่ยชาญร้อยล้าน หรือว่า อ่าชาญชัยเพียรรักษาก็ได้ครับตามนี้นะครับคลิปที่ผมลงคลิปเยอะๆนั่นแหละนะครับ มีผู้ติดตามประมาณห้าหมื่นหก ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นหกประมาณนี้นะครับนะ ก็ อ่าทักทายกันเข้ามาเนาะว่านะครับนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ส่งข่าวประมาณนี้นะครับ ก็ มาส่งข่าวเฉยๆนะครับ ก็เอาความรู้ไปด้วยเลยไหมเออไหนๆก็ได้พูดแล้วนะครับ นะ ไหนๆก็ได้พูดแล้วก็ อ่า ไหนๆก็ได้พูดแล้วก็ เอาความรู้เลยดีกว่านะครับ เอาความรู้ไปเลยดีกว่า อ่า ไก่ ที่เราเพาะที่เราอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นซุ้มเล็กซุ้มใหญ่ฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ไก่สายอะไรของเราก็แล้วแต่ ถ้าเราเพาะเป็นไก่ตีแล้วเนี่ย เราจะต้องเอามาตีด้วย นะครับผมจะไปเป็นแบบ บ่อนเอ่อไปเป็นแบบชมรมแถวบ้านเป็น อ่า สนามแบบบ้านๆแบบนั่งล้อมกันหรืออะไรเงี้ยได้หมดต้องเอาต้องเอามาแสดงให้เขาเห็นหน่อยนะครับ นะมันจะเพิ่มมูลค่ามหาศาลมากเลยนะครับผมจากทุนตัวหนึ่งประมาณพันหรือพันห้าในการเลี้ยงให้โตนะครับจากทุนตัวหนึ่งประมาณพันถึงพันห้าในการเลี้ยงให้โตเนี่ยมันจะทำให้เป็นไก่ตัวละประมาณ สี่พัน ห้าพัน ได้นะครับหรือว่าตัวเป็นหมื่นสองหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับนะนี่คือข้อดีของเขานะครับนะลองดูนะครับโอเคนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็เข้ากลุ่มอของผมมาได้เลยนะครับแชทมาหาผมก็ได้ครับถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มนะฮะมันก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ